สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว เหรียญ5 บาทนะครับ ซึ่งมีขนาดพอๆกับ เหรียญ2 บาทในปัจจุบันนี้นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับรัชกาลที่3นะครับ ซึ่งปกติเราก็ไม่ค่อยเห็นพบกันมากเท่าไหร่นะครับ ส่วนด้านหลัง นะครับ ส่วนด้านหลังจะเขียนว่า เฉลิมพระเกียรติ200 ปีนะครับพ.ศ. 2330 ถึง 2530 ประเทศไทยนะครับ แล้วก็มี ราคาหน้าเหรียญนะครับ5 บาท นะครับ ตัวเหรียญก็จะเป็นสีเงินนะครับ สีเงิน ขนาดขอบก็หนาเท่ากับเหรียญ5นะครับ เท่าเหรียญ5นะครับ แต่ไซส์ จะประมาณ เหรียญ2 บาทครับ หน้าเหรียญ5 บาท ครับ ทางเราก็ต้องขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ